สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับซ่องสาวหนิงบ้านนาคือเก่าเนาะ วันนี้ลงมาใส่บาตรกับเอื้อยนาตาลีนำ
ถวายเทียนเข้าพรรษา
<laughs> คนทางเทิงบ่คนนั่งหลาย นั่งอยู่ฮ่ม ฮ่มไปซังอันนี้นะ ฮ่มโพบ่ ฮ่มโพ
ของพ่อทองนางคงดวงศรี ต้นที่สอง
ไปถ่ายเอาเขาอีกแล้วเนี่ย ไปทางนี้
ให้แก่ดวงวิญญาณของแม่เฒ่าแต้ม คงดวงศรี ขอจงมา
เอาบัดขึ้นไปทางถ่าย
พอมี พอผู้มี
กำลังเริ่มเนาะ บ่ทันได้ใส่บาตรเนาะ คนกำลังลงมารวมตัวกัน ลงมากับไปทางอันนี้นะ ทหาร ทหารบ่นี่นะ สบายดีนะลูก สบายดี
จำนวนเจ็ดต้น ต้นที่หนึ่งขออุทิศส่วนบุญกุศล
กำลังใส่บาตรเนาะพี่น้อง บักเข้มบ่นี่นะ ไปไป ขึ้นมาพอมึงเนาะ อันนี้น้องเขย พ่อเจมส์ พ่อใหญ่หอม ไม่ใช่ยานะ ไปบ่ได้ เดี๋ยวใส่แล้วก่อนจะถ่ายอีก ใส่แล้วเจ้านะ
ปยันโต อิทูปเทสาวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ ทุกขะหาติเก ปุสสะเทนะ สุทัฏฐะหัตถัง ภุมมัง อิโยเกสุติเม อิปกาติทานัง ญาณากะเถนะ วิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิ พุทธา ชะยะมังคะลานิ อัฏฐาคาทาโยวาจะโย ทิฏฐะตุเย สะเต มะตันติ ตวา อเนกาวิวิธานิ จุปัททวานิ โมกขัง
วันศีลใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่
อธิกะเมยยะ นะโร สัมปันโน มหาการุณิโก นาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปุเรตวา ปาระ
บรรยากาศในวัดเฮา อันนี้เพิ่นสร้างหอแจกใหม่ แต่ว่ามันยังบ่แล้ว เด้ เฮาก็ได้แต่โครงมันพี่น้องเอ้ย หอแจกเก่ามันน้อย เพิ่นว่าสร้างอีก คนกำลังพากันใส่บาตรเนาะ ยาคูกะเทศน์อยู่ฟัดฟัดอยู่เทิงพุ้นละ ทางนี้อิหยังว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าสิม สิมเนาะทางนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งสิมเนาะพี่น้อง กำลังสิไปเบิ่งสิม เอิ้นนาตาลีเอิ้นบาตรหยาดน้ำแล้วก็เมือเนาะพี่น้อง มื้อแลงนี่แองก็เฮ้ย เข้าพรรษาเนาะ ลงมาเวียนเทียนเลยเนาะ
แม่น
เวียนเทียนเลยเนาะเฮ้ย
เวียนเทียน
ลอยกระทงอยู่บ่
บ่มี
บ่มียามใดเฮาลอยกระทงนะ เอาถามเบิ่ง ออกพรรษา เออ ออกจังลอยบ่ หยาดน้ำแล้วก็ล้างเมือแซวแซวได้บัดนี้ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งบริเวณวัด ถ้าแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง คนกับเมือและบาตรนี่ใส่บาตรแล้วแหละ มื้อนี้เข้าพรรษา จำศีลแล้วบัดนี้ เออ พญานาคก็จำศีลแล้วบัดนี้ หากะย่างมาฮอดนี้เอื้อยนาตาลีแบบมา เออ เดี๋ยวสิพาเลาะไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิมเนาะ สิมเด้อค่ะ อันนี้จักธาตุไผแน่เนาะ บ่จัก ใส่บ่เทิงก็อยากใส่เทิงบ่เฮ้ย อันนี้กุฏิเนี่ยกู แม่น กุฏิ กุฏิ เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ต้อย โอ้ย เฮ็ดคักแท้เนาะ พึมพำพึมพำอยู่ อันนี้ธาตุย่าพ่อเนาะ เพิ่นที่เพิ่นเคยอยู่ในวัดนี้เพิ่นเสียไปแล้ว ธาตุเพิ่น อันนี้ธาตุย่าพ่อเฒ่าโสม อันนี้ก็หอแจกสร้างใหม่เนาะ มันยังบ่มีงบ มันก็เลยได้แต่โครงฮ่างมันเนาะพี่น้อง อันนี้กลองเพล บริเวณวัดกะกว้างอยู่พี่น้อง นี่กองเพลเนาะ กองมีทั้งฆ้องทั้งกลอง แล้วก็พี่สังอันนี้นะ เขาเจ้าเอิ้นหยัง อันไม้ๆ โม่ โพะ พี่สัง บ่จัก <laughs> จ้า คลิปนี้สาวหนิงก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันแหน่เด้อ บ๊ายบาย